ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวย นะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของหมอหวังครับหมอหวังตาทิพย์นะครับเนาะงวดเมื่อกี้06ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ได้ยินข่าวว่ารับสายจนไหม้เลยนะครับ หมอหวัง ครับแนวทางงวดวันที่1มิถุนายน 2565 จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของหมอหวังกันครับผม
งวดที่แล้วพ่อก็เข้า
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
06 เนาะค่ะ
หมอหวังตาทิพย์นะครับผมพ่อหมอหวังตาทิพย์
เลขพ่อเข้า เบิ่งดวงบ่ค่ะจังค่อยว่าตาทิพย์ เบิ่งดวงพร้อมเนาะ
ก็เบิ่งดวงนี่ล่ะก็เบิ่งเขาเจ้าว่าดวงแม่นแล้วก็เจ้านี่
อืม อืม
ก็บ่รู้จักดอกมันเฮ็ดเป็นแปลนอีหลีผู้ใดก็ได้มันก็ตามนั่นก็ตามดูเบิ่งไป
ค่ะ
เขาว่าดูแม่นนะครับเนาะ
มันก็บ่รู้จักดอก
ดูแม่นนะคะเพิ่นได้เอิ้นหมอหวังตาทิพย์ค่ะ ค่ะบัดนี้คืองวดที่แล้ว FC เพิ่นถูกนำหลายบ่ค่ะมีผู้ถูกนำบ่พ่อ
ก็มีผู้ถือนำหลายอยู่แต่ว่าบ่ถือผู้ละหลายคือหลักหลายอยู่บ่จักเขาเจ้าว่านี่มาผู้ถือเขาเจ้าถือ
อื
เขาเจ้า
แหน่
ม
บ่ทันมา
ทุกคนนั่นแหละท่านได้มา
เพิ่งจะออก
ซุมมาเขามาแต่งแก้เมื่อวานเขาก็มา
โอ้เขาถูกหลายจนมาแต่งแกะ
มาแต่งแก้เขาเจ้าก็เลยมานี่
แต่งแก้แบบใดพ่อแก้หยังแหน่
เสียเคราะห์หลวงเคราะห์โตสะเดาะเคราะห์บูชาโชค
อืม
นั่นล่ะ
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดน่ะ
เพิ่นมาแต่งกระทงบ่ค่ะ
มาแต่งเป็นไปทางอื่นมันแพงอยู่นี่มันก็ 350เหล้าป้องไข่หน่วยจังนี้มัน
อืม
ถูกกว่ากันไปทางอื่นส่วนมากก็ทางอื่นมาพี่หมดนั่นล่ะ
อืม
อุดรหนองคายเขาเจ้าก็มาแต่งพี่หมดล่ะเพราะว่าทางอื่นมันแพง
ป๊าด
โอ
มีแต่พันขึ้น
้ ทำน้ำมนต์รักษา
บัดนี้สิเป็นงวดวันที่ 1มิถุนายนเด้อค่ะพ่อ
น้ำมันต์ที่ วันที่หนึ่ง
ปู่
มันออกวันหยังล่ะมันออกวันหยัง
ค่ะก็พา
ออกวันพุธครับ
ออกวันพุธค่ะ
ออกวันพุธโอ้
มาขอโชคขอลาภขอแนวทางค่ะ
ว่าก็ให้แต่โชคลาลาไปหาซื้อเอา
หาซื้อเอาเนาะ
<laughs>
ขอเรียนตำกุมารหน่อยค่ะ
เออยินข่าวว่าสิเอาเลขนำกุมารค่ะนี่ล่ะอันเพิ่นเอิ้นกุมารหยังค่ะพ่อนี่
กุมารทองนั่นล่ะ
เพิ่นมีชื่อบ่ค่ะนี่
ครับ
เป็นเลขอยู่น้ำเพิ่นนี่มันมีบ่เนี่ย แต่เก่าก็มาเอาอยู่ลูกแก้วนะเขาเจ้าเอาก็ได้
ครับ
ถ้าสัตว์เอาอยู่ในลูกแก้วก็ได้
ลูกแก้ว
แต่เมื่อกี้กุมารทอง
อืมตกหัวสัตว์
โดนตุบ
ตกลงมาตุ๊บเลยนะครับ
เลยเด้
โดดเลยอ่ะโดด
เออเมื่อกี้เนี่ย
เอาถ้าที่บอกเลขเอาอยู่นี่ที่บอกมางวดสิมามันเข้าแล้วมันมาแล้ว
อืม ค่ะ
มันมาหนึ่ง 105 150นั่นล่ะ กดเอา
อืม
ครับ
ต่อไปมันสิ เต็ม
อืมส่วนเลขกุมารทอง
150
150 105
เออ นั่นแหละ
ตัวเดียวกันปะค่ะ
ตัวเดียวกัน
มันยังได้สามตัวเดียวครับพี่น้อง
หนึ่งเนี่ยสามตัว
อืม
จันสิเอาพวกไอ้
ท่องให้
กุมารทอง
กุมารทองให้โชค
บอกเลยกินเนี่ยบอกพ่อเด้อ บอกพ่อดูเจ้าจุก
อืม
เจ้าจุกนะคะ
อืม
เจ้าจุกบอกพ่อดู
แล้วตัวเลขอะ
ถ้าจุกพี่น้อง
เจ้าจุกซื้อบักทองซื้อมันน่ะซื้อไอ้ทอง
ไอ้ทอง
ไอ้ทอง ไอ้ได้เห็นหาซีไว้ไอ้นี่บอกหาซี
54
หาซี
อ๋อ
นี่สองตัวมีหาซีหนึ่ง
54
54
กุมารทองเหรอครับพ่อ
กุมารทองหาซี
เมื่อกี้ หัวทิ่มเลยครับ
เออเมื่อกี้จบเลยค่ะ
เออ ก็เลยเอ้าทำไมไม่ใช่กุมารทองจะให้โชคเหรอครับหัวทิ่มเลย
หัวทิ่ม
เฝ้าหลายอย่างจะบริโดด
เออเมื่อกี้หัวทิ่มเลยนะครับ
เป็นอยากบอกเลขสิ
เราตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยครับเมื่อกี้
กุมารอยากบอกเลขฟ้าวโดดลงจากนี่ซ่าน
ครับ อืม หมอหวังตาทิพย์
พ่อไปงัดหยังมาแจกเนาะพี่น้อง
ลูกแก้ววิเศษพี่น้อง
โอ้ดู ดูด้วยอาจารย์แหละ อ่ะมาแล้วครับ
พระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคา
อันนี้ลูกแก้ว
พุทโธเปิดนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดหูเปิดตา โอ้ อันนี้มันได้150ตัว
ตัวเก้าบ่พ่อ
150เออนี่ อยู่ใน150แม่น150อ่ะ ขอล่างดูพระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคา พระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคา พระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพุทโธเปิดนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด
เจ็ดด้วย หนึ่งเป็นเจ็ด
ห่วย อันนี้เบิ่งจังนึง70หรือ40มันเป็นสองตัว70หรือ40เลขสองตัวแม่น70ก็ได้40ก็ได้ มันแปลก็ได้7ก็เป็น1ได้ แม่นได้ซ้ำนี่ เข้าซ้ำนี่แม่น แม่นบ่จันแม่นเฮ็ดเป็นแนวใหม่เด้อ
70กับ 40
แม่น แม่นโอ้ เลขหนักมาศูนย์คือเก่า
อืมถือว่ามาอีก
เลขมาศูนย์คือเก่า เอาละตอนซ้ำนี่แหละตัวนี้แหละ ตามเพิ่นว่านี่ไป
ครับ
ตามพระเจ้าเพิ่นบอก ยกขึ้นมามันศูนย์ บงกงอยู่นี่รักศูนย์อยู่แล้ว
เน้นศูนย์คือเรา
แม่ตะบนเล่นเน้นศูนย์คือเก่าเลข เป็นเล่นศูนย์ถ้าเป็นเลขล่างเขาสิเอา04ก็ได้ แม่น อยู่นี่ล่ะ
40ก็ได้
40ก็ได้ หรือ07ก็ได้จุด70ก็ได้มัน นี่มันตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าตัวบนน่ะมันมาอยู่แหละมาต่ำ ไอ้นี่แหละ
ครับ
มันก็มา 1 150อย่างร่องกับ40จังซี่ก็ได้
50จี
นั่นล่ะมันอยู่นำกันไปหมดแล้วแม่
1กับ7ตัวเดียวกัน
1กับ7ตัวเดียวกัน
150 750ก็ได้เนาะพ่อ
แม่น
แต่เก่าพ่อบอกนี่บ่พลาดเนาะเขาสองงวดล่ะ
สองงวดนะครับ
เขาแม่นตลอดเลยบ่พ่อส่วนมากแม่นเลยเนาะ
เขาเจ้าก็ว่าแม่นนั่นแหล้วเราบ่รู้เรื่องรู้ราวนำแหล้ว
อืม
ผู้เขาเจ้าถือเขาเจ้าว่าแม่น มือสุดท้ายแต่เขาเจ้ามาเอามือเขาจึงเขาเจ้าถือ
อืม มาเอาอีก
ใกล้ๆมือใกล้ๆเว้นซะก่อนพี่น้อง
60 ใกล้ๆมือ เขาเจ้า60เขาเจ้ามาเอามือ
อันนี้เป็น
โอ้ให้6
มาเขาเจ้าก็มาดูดวงของเขาเจ้าพุ่นดอก
ให้60ตัวเดียว
มาดูดวงของเขาเจ้าพุ่นล่ะ
เผอิญเลขมาตัว
ก็เลยเขาเจ้ามาเบิ่งอันนี้ก็เห็นอันนี้ก็เลยบอกเขาเจ้าไปเนี่ยตัวนี้
606จี
ที่แรกวางซี่ที่แรกมันก็บ่ว่า06ดอก เลยบอกเขาเจ้าว่า มันมีเลขเก้า มัน90 นี่
อืม
มัน90ก็เลยบอก0ระวังเรื่องมันเป็น6เด้อมันเอาหัวซักอะไรเขาเจ้าไปปีนกลับอ่อนเด้
อืม มันปีนได้ดิเจ
6มันเป็นเก้าก็แล้วปีนได้ว่าซั่นว่าเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็เอาความนี้ล่ะไปเนี่ยเขาเจ้าก็เลยถือ
ครับ
อืม
อืม
เก้าเป็น6ก็ได้ห้ามปีนนะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิซื้อลัดไปสองทางล่ะ
อืม ซื้อรัดไว้จี
ซื้อลัดไว้
ตัวเลขในแนวทางพี่น้อง 150หรือ 750ครับพี่น้องเลขสองตัวมี5474ไอ้มี54
09 06มันตัวเดียวกัน
70 40ครับพี่น้อง ตัวเลขตองวดของพ่อ หวังตาทิพย์
หมอดูตาทิพย์
มาดูตาทิพย์
วันนี้มีพิเศษคือมีเลขกุมาร
เลขกุมาร
แม่นครับ
ที่ไปที่มาคือทำไมถึงเอาเลขกุมารเพราะว่าอยู่เฉยๆกุมารก็ร่วงหัวทิ่มลงมาเลยครับ
โดดลงมาเลยพี่น้องญาติ
ลองดู
อ่า
บ่ได้บอกเลข
ตามนี้ละ
ได้54นะครับเนาะกุมาร
54
54
เลข3ตัวของเพิ่นก็มี150 750ครับพี่น้องมี5470เอ้ย7040เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
ครับ
จะไปย้อนเบิ่งเอ้ยไปเบิ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ไปสักก่อนพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหมอหวังหรือหมอดูตาทิพย์เรานะครับเนาะ
ว่า
ครับแนวทางก็มี
มี150 750 ตัวเลขกุมารก็มี 54
ความฝันของพ่อนะครับแล้วก็ส่องลูกแก้วนะฮะแต่ที่แปลกก็คือ
7040 ครับพี่น้อง ดูครับ
เลขกุมารทองนะครับเนาะครับตอนแรกกุมารทองหัวทิ่มลงมาเลยนะครับก็เลยพ่อก็เลยหยิบมาส่องดูปรากฏว่าเห็นเป็น4554นะครับเนาะเอาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ